สวัสดีครับวันนี้จะพาไปประจนภัยนะครับผม ไปกันเลยครับผม โอ้โหในป่านี้นะครับผมเคยเดินเข้ามาแล้ววันก่อนเจองูด้วยครับผม ต้องเดินแบบ ทุรักทุเลครับ โอ้ยโอ้ยน้ำแทงโอ้ย ไปครับ นี่นะครับทางลง ลงทางนี้ตลอดครับโอ้ย นี่ก็มี คลองน้ำด้วยนะครับผม คลองก็ในนี้ก็มีปลาดุกปลาช่อน นะครับ ก็ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับจากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับ ไปครับ ไปทางนี้นะครับเดินจะเป็นทางเดินนะครับเพราะว่านักตกปลาเขาจะชอบเดินกันทางนี้นะครับผม โอ้ยโอ้ยชุดต้นไม้ละ ทางก็เริ่มรกแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มาตกปลากันนานแล้วนะครับ ฮะคว่ำแล้วผมสะดุดครับ โอ้ย สะดุดอีกแล้ว อือหือ รกขนาดนี้ โอ้โห นี่ก็คือเสาอะไรไม่รู้ เห็นตั้งนานแล้ว มีต้นมะม่วงด้วยนะครับผม ก็ ผจญภัยกันในป่าครั้งนี้ เดินเอาง่ายๆว่าสำรวจป่าไม่ได้ผจญภัยหรอกสำรวจป่า นะครับ เอาง่ายๆว่าเราสำรวจป่านะครับ เราไม่ได้มา ผจญภัยผจญภัยขออภัยด้วยครับมาไปไม่ใช่มาผจญภัยมา มาสำรวจป่าครับผมพูดผิดอีกแล้ว อ่ะ อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้าต่อครับข้างหน้าต่อ ไปครับ ตรงไปเลยนะครับ โอ้โห จะไปทางไหนนี่ไม่ได้มานานแล้วครับผมทางนี้ แต่ก็จะมีคนตกปลาเดินมาบ้าง แต่ว่าเขาไม่ได้เดินนี่ก็คือต้นกล้วยนะครับ มีต้นปลามีต้นกล้วย มีอะไรหลายอย่างเลยนะครับผม อ่ะ นี่ ทางเดินก็ ลำบากก็มีต้นไม้หัก นะครับผม ก็ตอนนี้ เราก็ เดินไป เรื่อยๆนะครับผม อ่ะข้างหน้านี่จะเป็นทางถนนและ ข้างหน้าจะเป็นทางถนนและ จะเป็นทางถนนและก็ไปทางนี้นะครับผม มาจะเป็นทางถนน เราก็จะ ข้ามคลองกลับไปอีกฝั่ง นะครับผม โอ้ยจะไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ปะเนี่ย มาแล้วนะครับผม อาจจะมีเสียงเด็กรบกวนนิดหน่อยนะครับผม ก็ นี่นะครับผมกำลังเดิน อุ้ย ฝั่งนี้รกมากเลยครับผมน่ากลัวมาก ทางนี้น่ากลัวมากเลยดูสิ มีแต่หญ้า นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผม ก็ขอ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันคลิปหน้าไม่ใช่พรุ่งนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย